หลวงปู่สวงตายแล้วฟื้นเล่าเรื่องเมืองนรก หลวงปู่สวงสิริปุญโญเป็นพระเถระที่มีชีวิตเรียบง่าย สมถะ และเปี่ยมด้วยเมตตาบารมี ท่านไม่ได้สอนธรรมะด้วยถ้อยคำสลับซับซ้อน หากแต่ใช้ภาษาชาวบ้านเข้าใจง่าย ตรงไปตรงมา แต่แฝงด้วยความลึกซึ้ง คำสอนเรื่องท่องเมืองนรก ที่ศิษยานุศิษย์เล่าขานกันนั้น ไม่ใช่เรื่องเล่าเพื่อให้เกิดความกลัวอย่างเลื่อนลอย หากเป็นโอวาทธรรมที่เตือนสติให้มนุษย์เห็นผลแห่งกรรมอย่างชัดเจน ต่อไปนี้เป็นส่วนหนึ่งจากพระธรรมเทศนาที่ท่านได้เล่าเอาไว้เกี่ยวกับเมืองนรกว่า พอลงจากกุฏิอาตมาก็มองหาคนที่เรียกก็ไม่เห็นใคร ก็เลยแหงนมองพระอาทิตย์ก็ตรงหัวพอดี พอสายตาต้องพระอาทิตย์เลยหน้ามืดตาลายทันที แผ่นดินก็หมุนอยู่ตลอดเวียนหัวเลยทีนี้ มันจะอ้วกมันก็ไม่อ้วก ถึงอ้วกก็ไม่มีอะไรออกมาหรอก เพราะในท้องไม่มีอาหารเลย สุดท้ายลืมตาไม่ได้ ก็ค่อยๆประคองตัวขึ้นมานอนลงข้างกุฏินั่นแหละ พอล้มนอนลงอาตมาก็หายใจไม่ออก แน่นหน้าอกเข้าแน่นหน้าอกเข้าเหมือนภูเขาหลายๆลูก มันมาทับตัวอาตมาอยู่ มันหนัก อาตมาก็เลยกำหนดจิตดู มันก็เหลือน้อยลงน้อยลง จนกระทั่งจิตมันหลุดออกจากร่างกาย พอจิตหลุดแล้วมันก็ช่างเบาเหลือเกิน ไม่มีอะไรหนักเลย พอจิตหลุดอาตมาก็เห็นมีครูบาอาจารย์ แต่ก่อนตัวเราก็อ้อนวอนหาความสุขอยู่ในโลก ที่ไหนก็ไม่มีในโลกนี้ ท่านก็มาชักชวนจะไปเมืองสวรรค์ด้วยกันไหม จะไปขึ้นสวรรค์เดี๋ยวนี้ อาตมาก็บอกว่าไป ยิ่งอยากจะไปอยู่แล้ว ก็เลยไปด้วยกันกับท่าน ครูบาอาจารย์เยอะมากก็ขึ้นไปกับท่าน ท่านก็นำทางพาไป แต่ไม่ได้ไปทางดินนะ เดินขึ้นทางอากาศ อาตมาก็เดินตามหลังขึ้นไป ขึ้นไปพอสมควร ก็เห็นวิมาน เทพบุตรเทวดาสวยๆงามๆกันทุกองค์ ขึ้นไปชั้นที่สองก็ยิ่งสวยขึ้นไปอีก ชั้นที่สามสี่ก็ยิ่งสวยขึ้นไปอีก พอขึ้นไปถึงชั้นสูงสุดชั้นที่หก ก็ไปสัมผัสของหอม พอสัมผัสกลิ่นหอม ก็ไม่รู้กำลังของอาตมามาจากไหน มีกำลังขึ้นมาเหมือนกับเราไม่เคยอดข้าวมาอย่างนั้น ของทิพย์นั้นก็มาจากที่เราสร้างสมบารมี มาตั้งแต่ครั้งที่เป็นมนุษย์ ทำคุณงามความดีมาแต่ละวัน ทำบุญให้ทานตลอด ก็ขึ้นไปหล่อเลี้ยงเป็นเสบียงอาหารอยู่ในเมืองสวรรค์ พวกที่ไปสวรรค์ก็จะได้กินของทิพย์ที่เราได้สร้างเอาไว้ตอนที่เราเป็นมนุษย์ อาตมาก็ได้เสวยของทิพย์ ก็เลยมีกำลังวังชาขึ้นมา ปรากฏว่าชื่นบานไม่มีวิตกวิจารอะไรสักอย่าง ความทุกข์ทรมานหายไปหมด พออาตมามองกลับมาที่โลกเรา นรกแต่ละลูกแต่ละลูกไม่เหมือนกัน ดูพวกสัตว์นรกที่ดิ้นอยู่ในนรก สลบตายกันอยู่อย่างนั้น พลิกคว่ำพลิกหงายสลับแล้วสลับอีก ทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้น เวลาโผล่หัวขึ้นมาได้แต่ละครั้ง ก็ยกมือโมทนาเทวดาที่อยู่ข้างบน เขาสามารถเห็นกันเพราะเป็นกายทิพย์เหมือนกัน เทวดาก็กายทิพย์ พวกนี้กายทิพย์เป็นเปรตเป็นสัตว์นรก อาตมาก็รู้จัก และได้เห็นพวกที่ทำลายสัตว์ประเภทไหน ส่วนหัวก็จะเป็นสัตว์ประเภทนั้น ส่วนตัวจะเป็นตัวของคน เวลาขึ้นมาแต่ละครั้งที่พนมมือกันเต็มไปหมด ขอพรจากเทพบุตรเทวดา ให้พวกเขาหลุดพ้นจากบาปกรรมที่พวกเขาได้กระทำมา ต่อจากนี้ไปจะไม่ทำอีกเลย เพราะมันทุกข์ทรมานเหลือเกิน จะขอสร้างคุณงามความดีเหมือนเทพบุตรเทวดา จะรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา เขาจะสัมผัสได้ถึงสิ่งอธิษฐานของกันและกัน นรกบางลูกพอสัตว์นรกตกลงไป จะไหม้แดงทั้งตัว นรกบางลูกพอสัตว์นรกตกลงไปจะไหม้ทันที ลูกที่มีต้นงิ้ว ต้นงิ้วจะอยู่ตรงกลาง ขอบข้างมีฝาผนังกั้นไว้ สัตว์นรกจะเบียดฝาผนังไม่ได้จะไหม้ทันที มีอีแร้งอีก สุนัข คอยจิกคอยกินอยู่อย่างนั้น อีแร้งอีกาคือกรรมที่เขาทำไว้ กาพยากรรม แร้งพยากรรม ตามสังขารเขานั่นเอง พวกสัตว์นรกก็จะรู้บุญของพวกเมืองสวรรค์สร้าง พวกเมืองสวรรค์ก็รู้ว่าพวกสัตว์นรกสร้างแต่บาปกรรม เขาจะรู้จักบาปกรรมของกัน เวลาเขาไปเอาสัตว์นรกมา เขาผูกคอลากตีมาเลือดอาบกายมาเลย ลิ้นห้อยออกมายาวเป็นศอกเป็นวา พอมาถึงยมบาล ยมบาลจะเป็นผู้มีอำนาจมาก พอสัตว์นรกมาถึง ท่านก็จะถามถึงการกระทำของพวกสัตว์นรกว่า ทำกรรมอะไรมาบ้าง ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ทำกรรมนี้มาใช่ไหม สัตว์นรกก็บอกหมดทุกกรรม พอบอกเสร็จท่านก็จะตัดสิน สร้างบุญบารมีมาเท่าไหน เธอก็ต้องไปตามกรรมของเธอ พอยมบาลตัดสินเสร็จแล้ว เขาจะไม่คุมไม่บังคับละ เขาก็จะวิ่งลงหน่วยหรือนรกของตนเองตามที่ตัดสิน โดยที่ไม่มีใครบังคับเลย ส่วนพระเณรนี้จะต้องถอดผ้ากาสาวพัสออกไว้ ไม่ให้เอาลงไปด้วย นรกของพระเณรมีสามลูกใหญ่ๆ ยาวไปทางทิศใต้มองดูจนสุดลูกหูลูกตา มีราวเหล็กใหญ่เท่าต้นตาล ยาวมาก ไว้พาดผ้ากาสาวพัสไว้แน่นไปหมด เขาก็พาอาตมาเดินไปทั่ว จนไปถึงวิมานหลังหนึ่ง หลังใหญ่สวยงามมาก มีแสงระยิบระยับไปทั้งหลัง อาตมาก็ถามเขาว่า วิหารของใคร ทำไมไม่เห็นมีเจ้าของ ทำไมหลังใหญ่สวยจังเลย เขาก็บอกว่ามีเจ้าของ แต่ตอนนี้เขาลงไปเที่ยวเมืองมนุษย์ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาไม่นานหรอก พอมองลงไปเขาก็บอกว่านั่นไง เจ้าของวิมานนั่งอยู่นั้น อาตมาก็มองตามเขาก็รู้สึกว่ารู้จักสองคนนั้น อ้าวพ่อใหญ่กำนันพรหมนั่นแหละเจ้าของและนั่นก็แม่ใหญ่บุญมาเป็นภรรยาของพ่อใหญ่พรหม ตั้งแต่แต่งงานกันมาก็ไม่มีลูกด้วยกันนี่แหละวิมานเขาเพราะเขาได้สร้างศาลาหลังใหญ่ถวายหลวงปู่ศรีมหาวีโรอยู่บ้านขามเท่าอาตมาก็ได้ไปฉลองศาลานั้นกับเขาเหมือนกัน นี่แหละวิมานที่ไปฉลองกันละ เขาลงไปเมืองมนุษย์ไม่นานก็ขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าไม่นานอาตมาก็สงสัยเลยว่าพ่อใหญ่พรหมนี่เจ็ดสิบแปดสิบปีแล้วนะเป็นคนเฒ่าคนแก่แล้วนะ วันหนึ่งของเมืองสวรรค์นี่นานแค่ไหน เขาก็บอกว่าเลยกว่าหนึ่งร้อยปีมนุษย์เป็นวันหนึ่งของเมืองสวรรค์ก็ตอนนี้พ่อใหญ่พรหมเขาลงไปยังไม่ถึงหนึ่งร้อยปีเลยก็ยังไม่ถึงวันหนึ่งของสวรรค์ไม่ถึงครึ่งวันด้วยไม่นานเขาก็ขึ้นมาเขาบอกอาตมา ตอนที่อาตมาสลบไปนั้นอาตมานุ่งผ้าผืนเดียว พอเขามารับไปเมืองสวรรค์ปรากฏว่าอาตมาไม่ได้เอาผ้าครองไปด้วยคือผ้าไตรสามผืนมีสบงจีวรสังฆาติ ตอนจะย้อนกลับมาที่เมืองมนุษย์อาตมาก็ไม่มีผ้าสามผืนนี้ท่านห้ามไม่ให้พระสงฆ์ขาดผ้าสามผืนนี้เป็นอันขาด ไปไหนก็ต้องเอาไปด้วยให้รักษาอย่าให้ล่วงราตรีล่วงคืน อาตมาก็เลยขอกราบลาครูบาอาจารย์ที่ชักชวนขึ้นไปสวรรค์นั้น อาตมาบอกว่ากระผมไม่ได้เอาผ้ามานี่ก็จะล่วงราตรีแล้วจะกลับลงไปเอาผ้าซะก่อน พออาตมาขอลาท่านก็ยกมือรับกันทุกองค์อาตมาก็หันหน้าก้มลงก้าวเดียวเท่านั้น ตอนอยู่เมืองสวรรค์หอมมากแต่พอก้าวลงมาก้าวเดียวเท่านั้นแหละเหม็นมากข่าวก็ข่าวเหม็นข่าวหมดเลยเมืองมนุษย์เรานี้ลงมาแล้วทำไมมันถึงเหม็นเพราะวิญญาณเราเข้าสู่ร่างแล้วร่างเรามีแต่ซากของสัตว์เพราะตั้งแต่เกิดมากินแต่ซากของปูของปลาของเป็ด อาหารต่างๆสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ฝังอยู่ในกายนี้มีแต่ของเน่าของเหม็น มิน่าเทพบุตรเทวดาจึงไม่อยากมาอยู่เมืองมนุษย์นี้เพราะมันเหม็นคาวถึงจะหมดบาปหมดบุญแล้วแต่นี่มันเป็นบาปเป็นกรรมของเรา พอจิตอาตมากลับเข้ามาในธาตุขันธ์แล้วนานเลยกว่าจะลืมตาเห็นแสงสว่างได้ พอเห็นแสงสว่างแล้วจะยกเท้าขึ้นต้องพยายามยกอยู่นานจนเหงื่อไหลเพราะธาตุในร่างกายและชีพจรของเรามันยังเดินไม่สะดวกยังหมุนเวียนไม่รอบตัว พอมันรอบตัวแล้วก็ครองตัวพยุงได้ ลุกขึ้นได้แล้วก็เลยไปส่งน้ำเปลี่ยนผ้าเสร็จก็ได้ยินเสียงระฆังที่ครูบาอาจารย์ตีให้ลงทำกิจวัตรเท่านั้นแหละพอลงมาได้ทีนี้หายจากโรคเศร้าโศกาไม่กลัวตายวิตกวิจารอะไรสักอย่างเลยความเหนื่อยความหิวกระหายก็เลยกวาดตาดไปเรื่อยพอกวาดไปจนถึงลานวัดก็เห็นหลวงปู่สมท่านก็มองหน้าอาตมาแล้วพูดว่าอ้าวหน้าตาไม่เหมือนเดิมแล้วมันเป็นยังไง หน้าตาไม่เหมือนคนธรรมดาเลย ไม่เหมือนทุกวันที่เห็นมีแต่ขี้หูขี้ตา มองหน้าก็ไม่ได้วันนี้แปลก ปัจจุบันหลวงปู่สวงสิริปุญโญท่านละสังขารเข้าสู่นิพพานด้วยอาการสงบ ณ กุฏิในวัดศรีฐานในอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อเวลาประมาณ ห้านาฬิกา สิริอายุ แปดสิบหก ปี เก้า เดือน สิบเก้า วัน พรรษา หกสิบสี่ ท่านผู้ฟังครับ คำสอนเรื่องการท่องเมืองนรกของหลวงปู่สวง เป็นธรรมะที่ปลุกให้ตื่น ไม่ใช่ธรรมะที่กดให้จมอยู่กับความกลัว ท่านต้องการให้ศิษย์เห็นความจริงของชีวิตว่า ทุกสิ่งอยู่ใต้กฎแห่งกรรม ไม่มีใครหนีพ้น แต่ทุกคนเลือกทางเดินของตนเองได้ เมื่อเข้าใจดังนี้ เมืองนรกก็กลายเป็นครูสอนธรรม ที่เตือนให้เราระวังใจ ระวังการกระทำ และเร่งสั่งสมบุญกุศล เพราะในที่สุดแล้วผู้ที่ไม่อยากท่องเมืองนรก ก็คือผู้ที่รู้จักสร้างสวรรค์ไว้ในใจของตนตั้งแต่วันนี้ ขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านอย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ